ฟังไม่ออกแล้ว เอฟ ซี ฟังไม่ออกนะว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไปดูเองนะช่วยกันดูนะครับใครเห็นตัวไหนก็พิมพ์มาหน่อยนะครับ อันนี้คือฝันแบบนี้นะครับส่วนมากจะเข้าบ่อยยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องคุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิว
แคปหน้าจอไว้ดูนะครับทุกคน
เพจคุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้นะเราตามหาพี่ทัศน์นะครับพี่ทัศน์ฝันว่าหลวงปู่สวงมาเข้าฝัน ให้มาดูหลักโฉนดหลักอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำไปดูว่า ฝันว่ายังไงไปดูอะไรนะครับ น่าจะมีตัวเลขให้อีกแล้วนะครับทุกคน นะไปดูซิเอฟไปดูย่องย่องไปดูนะครับอย่าให้เบาๆอย่าเสียงดังนะครับทุกคนดู เอาเป่าด้วยครับมีเป่าด้วย โอ้มีเป่าด้วย โอ้มีกระถาด้วยอ่ะสวัสดีครับทัศน์ เอฟมาทำอะไรเงียบๆเนี่ย
ครับสวัสดีครับผม
ทำอะไรเงียบๆเนี่ย
ฝันเมื่อคืนพี่
ฝันว่าจะไหนเมื่อคืนนี่
ฝันว่า ปู่ให้ปลูกต้นไม้
แล้วเมื่อ
ปลูกต้นไม้จากถนนเส้นใหม่แล้วก็มาฝั่งนี้แล้วก็ให้มาหยุดตรงนี้ คือมาหยุดตรงแดนแต่พอดีผมเดินมาเห็นหลักโฉนดอยู่ตรงนี้ไปตรงนั้นไม่เจอ
อ๋อ
ก็เลยมาเป่าเป่าเป่าดูว่าตัวเลขอะไร
ก็เป็น
ไม่กล้าไม่กล้าหยิบหรอกพี่เพราะ ตัวเคลื่อนของเขา
นี่เป็นโฉนดเลยจริงๆหมดเนี่ย
หลักโฉนดครับ
เป็นเป็นเป็นเหล็กเป็นเป็นหลักเลย
ครับ มีตัวเลขอยู่ฝั่งนี้
อ่ะพี่ทัศน์ดูเอากันแล้วกันนะครับเพราะกล้องเราส่องไม่ได้ มันไกลนะให้ดูโบ เอฟ ซี กันแล้วกันเห็นเลขไงก็เลขนั้นนะ
สี่สี่ชอชิง เก้าหนึ่ง น่าจะสี่สี่นะพี่เก้าหนึ่งสี่สี่
เก้าหนึ่งสี่สี่
ครับ
เก้าหนึ่งสี่สี่
เก้าหนึ่งสี่ อืมยกเนาะยก
นี่ มันหนักไหมนี่เออยกได้เลยเข้าวางเฉยๆบนนี่
ไม่หนัก ครับ
อ๋อ
ไม่เขาทำถนนเขาเกรดแล้วก็เอาออก
ออกอ่ะ
นี่ตัวเลข
โอ้ชัดตัวนี้ อ่ะ หันตรงกล้องไหลกล้องจัดอ่ะ โอ้ชอจริง
สี่ชอชิง
เก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหรือเก้า
สี่สี่อันนี้เก้าอันนี้หนึ่งอันนี้สี่
สี่สี่ เจ็ดสี่บ่
ไม่พี่หนึ่งครับ
หนึ่งบ่
เก้าหนึ่งสี่สี่ สี่ชอชิงจุดหน่วย โอ้ยที
เป่าให้สะอาดสะอาดหน่อยสิ
เลขสี่เลยพี่ยังไงก็สี่
ยังไงก็สี่แล้วว่ะ
เก้าหนึ่งสี่สี่ครับ
เก้าหนึ่งสี่สี่
สี่ชอชิงเก้าหนึ่งสี่สี่ ใช่เลขสี่แล้วก็ข้างล่างจะเป็น สุรินทร์
อ่ะพี่ทัศน์รอดูอีกรอบหนึ่งมาส่งกล้องให้เอฟซี
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปส่งให้ เอฟ ซี ดู
เก้าหนึ่งสี่สี่ครับ
อ่ะ
แต่ผมมองเมื่อเช้าเห็นเป็นหกอันนี้เอ็นชัดเจนเลยทีนี้
ยกเลย
ครับ
ไม่ยกไม่ได้แล้ว เอฟ ซี แคป อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวดูกล้องก่อน
อ่ะ มีหลายกล้อง
ครับกล้องด้านข้างก่อน
อ่ะขณะนั้นพี่ทัศน์เดี๋ยวผมหันเอาก็ได้เออได้ได้ เอฟ ซี เดี๋ยวผมขยับเองครับ
ครับ
อ่ะโอเคแคปหน้าจอแคปแคปทุกคนแคป อ่ะแคปแล้วขยายเอานะครับ
ไม่ได้บ้าเลยความฝัน
ฝันแบบฝันยังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ
หลวงปู่ให้ปลูกต้นประดู่รอบทาง ถนนคนเดินแล้วก็ไปที่กระท่อมแล้วไปหยุดอยู่ตรง ป้าย ตรงป้ายหน้ากระท่อม
อ๋อ
ให้ปลูกต้นประดู่
ต้นประดูอยู่
ครับ จากตรงนี้ไป
จากหลักโฉนดนี่นะ
ครับจากหลักโฉนดนี้ไป ผมก็เลย เดินหาก็ไม่เห็นหลักโฉนดนี้หลักเดียวตรงนั้นก็ไม่มี ฝั่งนู้นก็ไม่มี ก็เลยเห็นรอยอยู่ตรงนี้ สี่ชอชิงเก้าหนึ่งสี่สี่สุรินทร์เขต อะไรนะหลักเขตที่ดิน
อืมโอเคตั้งไว้อย่างงี้นะ
ครับ แบบนี้ที่รอยเขายังมีอยู่
รอยเขายังมีอยู่
สาธุเราไว้เราเด้อจึงเปลี่ยนละโฉนดเลย
อ๋อจะเป็นหลักกิโลแล้ว หลักโฉนดนะครับไม่ใช่หลักกิโลนะ
ผมไหว้หลักโฉนด
หลักโฉนดคือศักดิ์สิทธิ์กว่าหลักหลักหลักโฉนดคือเป็นของ
ครับ หลักแดน
หลักเดนเป็นของ
หลักแดนไม่มีใครขยับไม่มีใครขยาย
คือ
เขตแดน
ขยับไม่ได้นะครับทุกคน
ครับ
อ่ะโอเคป่ะพี่ทัศน์ ไปดูซิให้ปลูกตรงไหนบ้างอะไรยังไงเราก็
จะปลูกตรงนี้ไปหลวงปู่ให้ปลูกแต่ผม ผมว่า ถนนเส้นนี้ต้องได้ทำ
ทำไมอย่างนั้น ถ้าฟันแบบนี้แล้ว
ครับเพราะถนนเส้นนั้น หลวงปู่ให้ให้วัดเนาะอันนี้หลวงปู่ให้ให้ปลูกต้นประดู่ทำเป็นเขตแดน
อ๋อ แสดงว่ายังไงต้องได้แต่ว่าไม่รู้ได้ตัวไหน
ยังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องเข้าเลขนี้
ครับยังไงเล่นต้องเข้า
ครับ
ตามไปดู พี่ทัศน์นะครับฝันแม่นนะครับ ได้เลขต่องวดเลยนะครับทุกคน
ได้ใส่รองเท้าด้วย
อ่ะไม่ต้องใส่แล้ว
อยู่กับหลวงปู่ถ้าพูดตรงๆที่ผมไม่ค่อยใส่รองเท้า
ครับ ตามธรรมชาติตาม อ่ะเรามาไกล
รอยเท้าใคร รอยรอยหมา
อ่ะนี่ครับก็ถือโอกาสได้ดูถนนใหม่เลยนะครับ
ถนนแต่ก่อนลึก
ลึกมากตรงนี้เนาะ
ฝั่งนู้นลึก ลึกเท่าตรงนั้นเลยพี่ถ้าได้ไปดูตรงนั้นผมไม่ได้ไม่ได้พาไปเมื่อกี้ลึกประมาณ
ลึก
สูงขนาดนี้
โอ้โห
เวลารถเดินหายเลยไม่มีมองมาจากนู้น
มองไม่เห็นรถเลย
ครับ อันนี้ลงดินสองครั้งสามครั้ง
ครับ
จากจากตรงนี้ไปลงไปประมาณ ร้อยกว่าสิบล้อ มีรถเททุก
ครับเดี๋ยวมาดูถนนเราก็ได้แล้วนะครับ
ครับ
เหลือยังเหลือนิดนึงทำไงพี่ทัศน์นี่
รอครับ
รอ
ปู่ให้รอ
ปู่ให้รอ
แล้วก็ไปอันนี้แล้วลูกลูก
คุณเพชรหลวงปู่สวงยังเหลืออยู่นิดนึง
ยังอยู่ด้านข้าง
โอ้ให้ปูนี่บ่
ครับ
เอ้า อะไรพี่ทัดป้ายอะไรสวยมากหลวงปู่อยู่
อ๋อป้ายถนนที่ป้ายถนนเส้นนี้
อ๋อ
คือฝันเห็นหลวงปู่ให้ปลูกต้นประดู่แต่เรา ตอนแรกก็ว่าไม่มีตัวเลขเนาะ
ครับ
ว่าหลักโฉนดจะมีไหมเพราะเขาทำถนนน่าจะหาย ก็เลยเดินไปดูเห็นหลักโฉนดก็เลยเอาหลักโฉนดมาด้วยแล้วก็เอาถนนเส้นนี้ด้วย ผมจะเขียนให้หมดเลย เพราะงวดก่อนพลาดแล้ว
อืม
คือหลวงปู่ให้พรให้พรในวันเกิด
ครับผม
ผมเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด เมษาย
ยี่สิบเจ็ดเมษา
นครับสองห้าหนึ่งหกอายุห้าสิบสองปี แต่ผมชอบห้าสองก็เลยเขียนเฉพาะห้าสองกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเก้าก็คือรูป รูปภาพ แต่ไม่ได้เขียนสองเจ็ดแต่พูดอยู่แต่ไม่ได้เขียนก็คือว่าพลาด
ขาดไปไม่เป็นไร
ครับ ก็เอาใหม่เนาะงวดนี้ งวดนี้มีเบิ้ล
มีเบิ้ล
ครับ เพราะในหลักโฉนดมันเบิ้ลแล้ว
ซีซี
ครับสี่สี่
อ่ะโอเค อันนี้รูปอันนี้คือ
ป้ายถนนที่
ป้ายถนนตรงนี้
ป้ายถนน รหัส หลวงปู่สวงที่ทำถนนเส้นนี้ ก็คือหนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเก้า สามศูนย์หนึ่งยังไม่ออก
ยังไม่ออก
นานแล้วยังไม่ออก
เออออกงวดนี้
ออกวันนี้ด้วย
ครับเลยฝัน
ฝันว่ายังไงอ่ะเล่าความฝันนิดหนึ่งนะคะหลวงปู่ให้ปลูกต้นไม้แล้วก็
คือผมบอกกับช่องมณีเมื่อกี้เนาะผม
ครับ
ผมจะพูดว่าหลวงปู่เดี๋ยวเขาบอกว่าทำไมต้องฝันเห็นหลวงปู่หลวงปู่บ่อยนัก คืออันนี้ไม่ไม่ได้เห็นหลวงปู่แต่ได้ยินแต่เสียงบอก ครับ
ครับ
เสียงบอกว่า ออยจะดำเชอกันตังเปล่า ดำเชอทุกเด้อดำทนองดำทนองก็คือต้นประดู่ ดำเชอ
ครับ
ตองปีนุ หมดเนี่ย ตอนดอลป้าย
อืมครับ
แต่ตอนดอลมุกเปล่าคือหลวงปู่จะพูดภาษาเขมร แต่ไม่เห็นหลวงปู่นะได้ยินแต่เสียงแต่เสียงใครอันนี้ก็คือผมก็ว่าหลวงปู่อย่างเดียวนั่นแหละเสียงใครก็แล้วแต่
ได้ยินแต่เสียง ก็อยู่กับหลวงปู่เนาะ
<laughs> ครับอยู่กับหลวงปู่ก็ต้อง ฝันหลวงปู่ แต่คือฝันก็มันมีหลายอย่างเนาะอยู่ที่เรา จะเห็นช่วงเมื่อคืนผมก็ หลับประมาณ หกทุ่มก็ตื่นประมาณ ตีสาม ก็นอนไม่หลับเลย ตื่นขึ้นมาเสียดายแต่สองเจ็ด
ครับ
เพราะเราไม่ได้เขียนเพราะปู่ให้พรแต่เราไม่ได้เขียนก็คือเสียดาย แต่ทีนี้ก็ ฝันปุ๊บผมก็ลุกมาเลย ลุกลงมาผมลงมาถึงนี่แต่เราไม่ต้องไปหาเรากลางคืนตื่นเช้ามาเลยไปหาต่อ แล้วก็เห็นหลัก โฉนดที่ปู่ให้ปลูกต้นประดู่ประดู่ก็คือเดิมทนง
อืม
เดิมทนงภาษาเขมร นำเดิมทนง เพอเจรังคือทำแดนทำหลักแดน
คือจะรังทำแดน
ผมก็เลยหลักแดนก็คือยังไงก็ต้องเป็นหลักโฉนด
หลักโฉนดก็ตรงนั้นเนาะ
ดำเตาข้างหน้า ลูกตาคือจะพูดเป็นภาษาเขมร
ครับ
แต่ไม่เห็นหลวงปู่ก็คือได้ยินเสียงก็เลยกล่าวถามมีคนมาเยอะแยะแต่แต่ไม่ใช่ <coughs> คนที่รู้จักคือคนมาจากต่างจังหวัด
ครับ
มาเยอะน่าจะเป็นบริวารของหลวงปู่ก็พากันปลูกคนละต้นสองต้นแต่ผมไม่ได้นับต้นอยู่ฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ด้วยไปด้วย
ให้ฝันนี่ปลูกแล้ว
ครับความฝันก็คือปลูกหมดที่ปลูกรอบถนนเป็นหลักแดน
อ๋อ
ครับผมก็เลยเอาป้ายถนนกับหลักโฉนดมาเป็น
เลข
ตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชม
ครับ อ่ะ เลขงวดนี้
ครับ
โชว์ตรงนี้เลยก็ได้อ่ะ
นี่ยังเขียนไม่หมดเลยพี่
ตัวเขียนเพิ่มบ่
ครับเพิ่มอีกก็ให้ดูตัวนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนอ่ะ
ครับก็คือเลขนำโชคเมื่อกี้ก็มีหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสี่สี่เราก็
เก้าหนึ่งสี่สี่ใช่ไหม
ตัวเดียวกันตัวนี้
ครับ
ก็คือตัดไปเอาเฉพาะเก้าหนึ่งเนาะมันมีแล้วยังเหลือสี่สี่ยังไม่ได้เขียน
ครับ
ครับแต่ผมเขียนเขียนแบบนี้ต้องเพิ่มสี่สี่ชุดหนึ่ง
นี่ครับ ต้องเพิ่มซีซีชุดหนึ่ง
ครับโอ้สาธุหรอจัดไป
เอาซีซีก็เลขเลขที่เรา ที่เราเห็นแล้วเมื่อกี้ที่หลักโฉนดเราไม่ได้เขียนลงเนาะ
ครับ ครับหลักถนนไม่ได้เขียนลง
เพิ่มซีซีไปก็ได้ในเอฟ
ครับ
ซี เนาะ
เพิ่มไปสี่สี่เดี๋ยวผมจะเขียนอีกทีหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวมีโค้งสุดท้ายมาตามอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่ทัศน์
ครับ
ครับอ่านี่เด้อเลขใครเห็นก็กดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วย แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ เออพี่ทัศน์เห็นว่าเรียนหลวงปู่สวงคุณแผนหลวงปู่สวงใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใกล้จะหมดแล้วพี่
อ่าก็คือถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็
ก็ถ้าใครอยากบูชาเหรียญหลวงปู่สวงรุ่น
คุณแผนรุ่น
คุณแผน
รุ่นหนึ่งเลยวันนี้
รุ่นหนึ่ง
ก็ทอมราสังขาร
ก็ติดต่อขุมทรัพย์พญานาคได้เลยครับแล้วก็ติดต่อผม
พี่ทัศน์มาที่นี่ได้เลย
ก็ได้มาที่นี่เลย
ครับ
ครับ
จะได้หมดแล้วก็
พอดีอยากอยากให้ปล่อยให้หมดจะได้เอาเงินส่วนนั้นมาซื้อธูปซื้อเทียนซื้อฟืนก่อไฟซื้ออะไรต่างๆพอช่วงนี้ก็ผมดูเศรษฐกิจไปแล้วขนาดวันสงกรานต์คือวันสงกรานต์เนาะเศรษฐกิจก็รู้
ครับ ไม่ค่อยดี เอฟ ซี ไม่ค่อยมีเงินกันนะ
ครับไม่ค่อยดีไม่มีเงินจริงๆผมก็เลยต้องอาศัยขอหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ครับผมจุดธูปทุกวันนะพี่จุดธูปทุกวันทำยังไงให้มีตัวเลขให้
ครับเป็น
เอฟ ซี
ของขวัญปีใหม่เอ้ยของขวัญสงกรานต์พี่ทัศน์พอมีเศษจีวรที่เหลือที่หลวงปู่เคยใช้
ให้ถูก เดี๋ยวผมจะเอามาเหรียญหนึ่งต่อเศษจีวรนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดให้
นิดเดียวพอนะ
ครับ
เพื่อ เอฟซีไปไป
ห้าสิบองค์ละห้าสิบชุด
ไปอัดกรอบ
ครับ
เพื่ออัดไปอัดเรียกไปอัดกับคุณแผนหลวงปู่
แต่ให้เฉพาะ ถ้าบูชาบูชาเหรียญรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าถ้าผมให้จีวรก็คือให้เฉพาะรุ่นคุณแผน
คุณแผนอย่างเดียวนะครับ
ครับคุณแผนอย่างเดียว
ครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอ่ะ
เดี๋ยวผมจะตัด
อ่ะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ถือว่าของขวัญปีใหม่
เอาพี่ลองไป